เอาลอตเตอรี่ให้เพิ่นลงให้เพิ่นเบิ่งลงเฟซวันที่7ธันวาคนก็เลยพากันไปหาซื้อหลาย
38
ย้อนอายุกับวันเกิดหมอมีคนปลดหนี้ไปแล้วแม่หมอฟังนี่จนใจสั่นนำเพิ่นเพิ่นโทรมาหาเพิ่นดีใจทั้งสิเว้าทั้งสิไห้
อืมอ๋อ อืม
เป็นหนี้เป็นทุกข์หลาย
อืม
เห็นคุณหมอตั้งชื่อเหรียญว่ารุ่นรวยปลดหนี้
อืม
สิเซาเด้อว่าซั่นแล้วว่า ก็บอกแล้วก็ทักมาบอกหมออยู่เด้ว่าสิเซา ค่ะ เลขลอตเตอรี่ใบที่เป็น325นั่น
อ๋อ นี่
เกือบมันถึงรางวัลที่1ได้แม่นั่นมันสลับตำแหน่งซื่อๆ ถึงหมดสุดโตได้6ตัวนั่น
325 เจ้ อ่ะ
ค่ะ
สายฟ้างวดก่อนนี่งวดก่อน 38 25กับ37งวดก่อน
งวดก่อนแม่นค่ะ ค่ะ
งวดนี้ตัวใดครับหมอ
นี่ล่ะแม่หมอว่าหมอมักหาเก้าเก้าหาหมอก็บ่รู้คือกันว่าสิจั่งใด
ฮะ งวดนี้9559ติ
หมอมักตัวนี้เห็นไหมค่ะกับบ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเนาะ
กับ033
อัน033ในเลขใบเสร็จพระไตรค่ะ
ที่ใส่พระไตรปิฎก พระไตรปิฎก
ปีที่แล้วนั้นออกเลข038ออก38ลางค่ะ
อืม
งวดนี้กับหมอก็ซื้อไว้อยู่กับซื้อ22เพราะว่า มื้อสิไปเอาพระไตรปิฎกนั่น เพิ่นหมู่สนิทหมอบอกว่าไปวันพุธนะฉันติดธุระเดี๋ยวฉันมาอยู่แทนให้อย่างนี้สินะคะ เพราะว่าหมออยู่คลินิกนะคะตอนรอบบ่หันกลับไปอยู่นี่พอเพิ่นให้พักงานถารังวัดวันที่22ก็เลยได้พากันพักก็เลยกลับไปหมอก็บ่ฮู้ว่าวันพุธจะเป็นวันที่22หมอเลยว่าเอ้ามันคือสิบังเอิญแท้ๆเพิ่นรังวัดวันที่ 22แล้วเพิ่นให้ไปเอาตู้พระไตรปิฎกวันที่22พอดีซั่นเองก็เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็เลยซื้อตัวนี้กันไว้นำ
เลย 422ติ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ลองเบิ่งค่ะหาเที่ยวมีโศกนำกันแต่ว่างวดบ่หันคนถือนำถือคักถือแน่แบบ
เนาะ ขอให้ออก 59 เถอะ59นี่ล่ะ
ถึงหมดเฟซ แม่ซื้อบ่
แน่นอนเลย
ตัวเดียวแล้วเต้
นะ
แม่ซื้อบ่
ซื้อแล้วพักกันซื้อ
ซื้อแล้วค่ะ
มักตัวเดียวกันอยู่อันพร้อมแม่
ค่ะอัน59
ตัวยังได้ให้เก่า
อันพร้อม
49
ทำมันสิ
เป็นเงินหลาย
ทำมันดีถือก็
ค่ะ หมอแบบ
เอาท่านผู้ชมลำเราเรื่อยๆไปกับหมอคิดแล้วก็
ค่ะ กะ ค่ะ
สั่งจองเหรียญได้ที่ใดค่ะ
อันว่าสิปรึกษา เขาก็แม่แดงอยู่ค่ะว่าสิ รับจองให้หรือว่าสิให้เพิ่นจองในเพจในเฟซในเพจของวัดนะคะเพจ
จองทางใด จองในเพจเลย
ค่ะวัดศรีดาราม
ถ้าจับเจ็ดกับเจ๊แดงต้องได้เหรียญมาต้องได้เหรียญมาพร้อมที่จะให้เขาเจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่เพราะว่างานเท่ากับหลายเนาะเอาจอง
แม่นค่ะกะเกง
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดศรีดารามเนาะครับผม มาเบิ่งการสร้าง ที่ท่านผู้ชมได้ซอยทำบุญกันเข้ามาเนาะครับจิตศรัทธาของ พวกท่านก็ได้มาสร้างมาแปลงครับ สวยงามเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นปู ศรีสุโธเก้าเศียรเฮาเนาะครับเนาะ ขึ้นเศียรเรียบร้อยเนาะครับผม ครับก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาบอกบุญ เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมเนาะครับสำหรับผู้ใด ที่มีจิตศรัทธาสายญาณพญานาค ก็ มาร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันเนาะครับผม เอาเป็นว่าไป ฟังหมอคิดเนาะครับผมว่าหมอคิดมี สีมาบอกบุญบอก บารมีเนาะครับผมมาร่วมสร้างบารมีนำกันเนาะครับผมเอาเป็นว่าไปฟัง หมอคิดนำกันครับผม
กับที่เดือนสกาวได้มาเห็นว่าตอนนี้วัด พัฒนาเฮ็ดดำเนินการไปฮอดไสแล้วจังซี่นะคะ
อ๋อ
ค่ะจังองค์พระรอบที่แล้วที่เพิ่นสีหลอกลุดทั้ง28พระองค์อยู่ลานถ้ำก็เฮ็ดแล้วแล้วแต่งแล้วแล้วแม่นค่ะ
บ่ อ๋อ
จากที่เป็นท่อส้วมซึมตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นก้อนเมฆแล้วสินะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนองค์ปู่ที่พี่น้องร่วมบุญมานะคะตอนนี้ก็ขึ้นเศียรปู่ไว้แล้วเฮ็ดโครงเหล็กโครงหยังไว้แล้วแล้วก็
แล้วน้ำยัง
วางท่อในน้ำเตรียมที่จะรับรองโตขึ้นแล้ว
เกลือแร่ครับ
อืม
ค่ะแต่ละขั้นตอนก็
มันมีวิตามินตัวนั้น
ค่อนข้างที่จะใช้
นี่เหรอ
ตัวนี้นะครับผม
เวลาเนาะค่ะจัง เทเสาในน้ำก็ต้องจ้างเครนมา ยกโถปูนเทนะคะ ค่ะ ก็อยากให้มาถ้าเกิดญาติธรรมท่านใดสะดวกนะคะเฮ็ดวัคซีนถึงหยังเรียบร้อยแล้วอยากมาไหว้ปู่ไหว้ย่าก็มาได้นะคะวัดศรีดาราม ตอนนี้วัดเฮานะคะกำลังเฮ็ดเหรียญรุ่นที่ 2ผู้ที่บ่ทันรุ่นแรกโอ้เสียดายคักมาหาหมอโอ้บ่พ้อ
มันน่าตังบ่ ขวดน้ำ อ่า
บ่ได้บ่ทันเพิ่นจังซี่นะคะตอนนี้มีเหรียญรุ่นที่2ค่ะคือเหรียญ
สิ คือกันบ่ค่ะคุณหมอ
บ่คือค่ะอันนี้เป็น
บ่แล้วเนาะ
อืม
เหรียญรูปไพ่นะคะอันนี้เหรียญรุ่นแรกเขาก็อยากเฮ็ดให้มีเอกลักษณ์เหรียญของเอาลอตเตอรี่ให้เพิ่นลงให้เพิ่นเบิ่งลงเฟซวันที่7ธันวาคมคนก็เลยพากันไปหาซื้อหลาย
38
ย้อนอายุกับวันเกิดหมอมีคนปลดหนี้ไปแล้วแม่หมอฟังนี่จนใจสั่นนำเพิ่นเพิ่นโทรมาหาเพิ่นดีใจทั้งสิเว้าทั้งสิไห้
อ๋อ อืม
เป็นหนี้เป็นทุกข์หลาย
อืม
เห็นคุณหมอตั้งชื่อเหรียญว่ารุ่นรวยปลดหนี้
อืม
สิเซาเด้อว่าซั่นแล้วว่า ก็บอกแล้วก็ทักมาบอกหมออยู่เลยว่าสิเซา ค่ะ เลขลอตเตอรี่ใบที่เป็น325นั่น
อ๋อ นี่
เกือบมันถึงรางวัลที่1ได้แม่นั่นมันสลับตำแหน่งซื่อๆ ถึงมาสุดโตได้6ตัวนั่น
325 ติ อ่ะ
ค่ะ
สายฟ้างวดก่อนนี่งวดก่อน 38 25กับ37งวดก่อน
หมดก่อนแม่นค่ะ ค่ะ
งวดนี้ตัวใดครับหมอ
นี่ล่ะแม่หมอว่าหมอมักหาเก่าเก่าหาหมอก็บ่รู้คือกันว่าสิจังได
นะ งวดนี้9559ติ
หมอมักตัวนี้เห็นไหมคะกับบ่ฮู้ว่าสิจังไดเนาะ
กับ033
อัน033ในเลขใบเซ็ตพระไตรค่ะ
นี่ใส่พระไตรปิฎก พระไตรปิฎก
ปีที่แล้วนั้นออกเลข038ออก38ลางค่ะ
อืม
งวดนี้กับหมอก็ซื้อไว้อยู่กับซื้อ22เพราะว่า มื้อสิไปเอาพระไตรปิฎกนั่น เพิ่นหมู่สนิทหมอบอกว่าไปวันพุธนะฉันติดธุระเดี๋ยวฉันมาอยู่แทนให้อย่างนี้สินะคะ เพราะว่าหมออยู่คลินิกนะคะตอนรอบบ่หันกลับไปอยู่นี่พอเพิ่นให้พักงานถารังวัดวันที่22ก็เลยได้พากันพักก็เลยกลับไปหมอก็บ่ฮู้ว่าวันพุธจะเป็นวันที่22หมอเลยว่าเอ้ามันคือสิบังเอิญคักแท้เพิ่นรังวัดวันที่ 22แล้วเพิ่นให้ไปเอาตู้เพิ่นไปปิดวันที่22พอดีซั่นเองก็เลย
อืม อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็เลยซื้อตัวนี้กันไว้นำ
เลย 422
ค่ะ
อ๋อ
ก็ลองเบิ่งค่ะหาเที่ยวมีโศกนำกันแต่ว่างวดบ่หันคนถือนำถือคักถือแน่แบบ
เนาะ ขอให้ออก 59 เถอะ59นี่ล่ะ
ถือหมดเฟซ <laughs> แม่ซื้อบ่
แน่นอนเลย
ตัวเดียวแล้วเต้
ฮะ
แม่ซื้อบ่
ซื้อแล้วพักกันซื้อ
ซื้อแล้วค่ะ
มักตัวเดียวกันอยู่อันพร้อมแม่
ค่ะอัน59
โอ้ยังได้ให้เก่า
อันพร้อม
49
ทำมันสิ
ตะเงิดหลาย
ทำมันดีถือก็
ค่ะหมอแบบ
เอาท่านผู้ชมลำเราเรื่อยๆไปกับหมอคิดแล้วก็
ค่ะ กะ ค่ะ
สั่งจองเหรียญได้ที่ใดค่ะ
อันว่าสิปรึกษา <laughs> เขาก็แม่แดงอยู่ค่ะว่าสิ รับจองให้หรือว่าสิให้เพิ่นจองในเพจในเฟซในเพจของวัดนะคะเพจ
จองทางใด จองในเพจเลย
ค่ะวัดศรีดาราม
ถ้าจับเจ็ดกับเจ๊แดงต้องได้เหรียญมาต้องได้เหรียญมาพร้อมที่จะให้เขาเจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่เพราะว่างานเท่ากับหลายเนาะเอาจอง
แม่นค่ะกะเกณฑ์ได้พิมพ์เข้ามาวัดศรีดาราม
เนาะ เขาจองในนั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ทักจองในข้อความเพจได้เลยค่ะ
มีภาพตัวอย่างส่งให้เพิ่นเบิ่งพร้อมเลยแต่ละนะพ่อเขา
แม่นค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดผู้ใดมา
อ๋อเพจก็ลงเพจอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
วัด แม่นค่ะลงเพจอยู่แล้วค่ะผู้ใดมาวัดก็มาจองกับติดต่อจองกับพระอาจารย์นิพนธ์ได้นะคะ ก็เป็นการต่อยอดบุญซอยกันเนาะค่ะเฮาร่วมสร้างอยากที่ทำในแฟนเพจแม่แดงที่เดือนสกาวคือ ผู้ที่โชคดีได้จองเหรียญรุ่นแรกได้ค่ะ
ค่ะ
หมดในรายการนี้เลยว่าจังซี่ค่ะเป็นตำนานในการเริ่มต้นสร้างเป็นต้นบุญไงหมอก็อยากแบบบอกบุญให้ได้ทราบได้ทั่ว
ของเฮาสิจองรุ่นใดเหรียญดี
เอารุ่นใด
กันให้ได้
จอง
ไผ
สมโภช
รุ่นใด
มักรุ่นใดก็เอารุ่นแหละ
นำกัน
รุ่น
เนาะ
รุ่น2,000เหรอ
ไผมักรุ่นใดก็รุ่นนั้นแต่ว่าต้องเห็นภาพซะก่อน
มันงามบ่ ต้องแบบอย่างมาให้เบิ่งซะก่อน
ค่ะ
แบบอย่างให้เบิ่งซะก่อน
แต่ว่ารุ่นใดก็ดีเบิดนั่นแหละ
แม่นค่ะกะ
ดีเบิดค่ะคือได้ร่วมสร้าง
คือ แม่นค่ะ
คือเก่า
คือได้ร่
ตามกำลังเท่านั้นแหละ
วมบุญ
ตามกำลังเฮา
บุญนี้นอกจากเฮาได้ถวายสร้างวิหารได้สมโภชปู่แล้วเกจิอริยะที่เดินทางมานะคะเป็นเกจิดังทั่วเมืองไทยซ้ำว่าเฮาได้ใส่ซองปัจจัยถวายเพิ่นนำสู่องค์นะคะก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ร่วมบุญนี้
อ๋อ คือเรื่องเนาะ
ได้เฮ็ดบุญลงทานมื้อสมโภชนำนะคะ
เอา
อืม
เป็นบุญใหญ่
เป็นว่าขอท่านผู้ชมถูก
ค่ะ
หวยรางวัลยังไงที่หนึ่งไปเตซิเด
สั่ง
ค่ะ
สั่งจอง
มาซอยกัน
ปีใหม
สั่ง่มาซอยกัน
ค่ะจะปีใหม่แล้ว
ศาลาเนาะ
วันที่ 18วัน 18 18ยังก่อน
ให้ ค่ะ 18พฤษภาค่ะ 18
18 พฤษภาคม 2565
ค่ะ
ให้มารวมเฉลิมฉลองกันในนั้นดีกว่า
สั่งจองหลายๆโลดเงินเฮาบ่ไปไสเงินหลายเรากับทำบุญ
นะคะเนาะ แบบเป็น
ทำบุญนี่สร้างน้ำเพิ่นแหมสร้างวิหาร
เพิ่นเข้าใจแล้วล่ะเพิ่นเข้าใจ
แม่นค่ะ
สร้างวิหารน้ำเพิ่นแหม
แล้ว FC คง FC ฟังก็คงสิเข้าใจดอกแต่ว่าบ่ต้องย้ำมันสิเป็นการสับสนในคุณหมอเพิ่นเว้าผู้เดียวแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มื้อวันที่18น่ะเขาจะมาร่วมสมโภชร่วมกันจะเป็นอันยิ่งใหญ่เพราะว่ามันการพุทธาภิเษกขึ้นมานี่มัน
แม่น อยากให้มาเห็นค่ะอยากให้มาเบิ่งค่ะ
มันต้องเป็นจั่งเช่นนั้นอยู่แล้วเนาะ
ก็บอกกันว่าพระอาจารย์ว่าสิดึงสายไปเกาะกลางน้ำนำไปสมโภชปู่กับย่าองค์ข้างในนำเพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าบ่มีปัจจัยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะคะ
ค่ะ จั่งสิได้เปิดเต็มที่เนาะเพราะว่า
แม่นค่ะ
มีแต่สร้างไว้สร้างไว้ก็คือสร้างธรรมดาแต่ว่ามันต้องมีเฉลิมฉลองให้เพิ่นพร้อม
แม่นค่ะ ตอนที่แม่แดงน่าสิได้มานะคะกับพี่เดือนสกาวตอนสมโภชลานธรรมหมอฮ้องก็มารู้นำก้นพระอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟังว่าเพิ่นได้ยืมเงิน60,000มาใส่
เนาะ
อ่า
ตืมหมอลิโตนศาสตร์
บ่ทันบ่ทันมาบ่ทันเนี่ย
ค่ะหมอเลยว่าโอ้คันจั่งซี้บ่ได้ดอกคันสร้างไว้ซ้ำถิ้มไปเป็นภาระพระภาระวัด
อืม
เอาเฮ็ดให้แล้วก็ว่าให้แล้วสมโภชเพิ่นโลดจั่งซี้นะคะก็เลยเป็นเหตุให้ได้สร้างเหรียญรุ่นนี้
อืมสมโพธิแล้ว
ตามความมุ่งหมายความ
ขึ้นมา
ค่ะท่านผู้ชม
ปรารถนาของคุณหมอเนาะเดือนสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดสั่งจองได้กับ
คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
ฝากสั่งจองได้ที่เพจสีดา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รามเนาะค่ะเนาะ
มีความสุขหลายๆ